จะช่วยให้บอนสีมีการแตกหน่อ แตกกอ
ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้กับไม้ดอก รวมถึงไม้ประดับก็ใช้ได้ค่ะ
ใบสวย ใบดก แตกหลอด แตกหน่อ เยอะเต็มกระถางค่ะ นี่คือลักษณะบอนสีที่ไม่ได้มีการดูแล
การปลูกบอนสีแค่เรารู้วิธีและเทคนิคง่ายๆ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีดังเช่นเคยค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำเทคนิคในการปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ นอกจากที่แอดมินจะปลูกบอนสีแล้ว แอดมินยังปลูกต้นไม้นานาชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดง หรือสีอื่นๆ ซึ่งดูแล้วเพลิดเพลินใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะเอาต้นไม้หลายๆต้นที่แอดมินมีนะคะ มาอวดให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันค่ะ เงินไหลมาด่างขาว ใบใหญ่ สวยมีเสน่ห์ ปลูกคู่กับบอนสีเพชรพันล้าน กัดสีระยิบระยับสวยงามเหมือนกากเพชรค่ะ บอนสีและต้นไม้ทุกต้นแอดมินได้ทำการดูแลแล้วก็บำรุงค่อนข้างที่จะดีมากๆค่ะ บอนสีต้นนี้น้องคือบอนสีตะละแม่กุสุมาค่ะ หลายๆคลิปที่แอดมินทำบอนสีตะละแม่กุสุมา มีการบำรุงดูแลเป็นประจำ จึงทำให้บอนสีตะละแม่กุสุมา ใบสวย ใบดก แตกหลอด แตกหน่อ เยอะเต็มกระถาง เราคนปลูกเห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆค่ะ การปลูกบอนสีแค่เรารู้วิธีและเทคนิคง่ายๆ เราก็สามารถที่จะทำให้บอนสีเรามีความสวยงาม ตอนนี้นะคะ แอดมินก็จะมาให้ดูสำหรับบอนสีกระถางนี้จำได้ไหมเอ่ย จะบอกว่า <laughs> นี่คือลักษณะบอนสีที่ไม่ได้มีการดูแลเลย ใบไม่สวย ใบมีลักษณะไหม้ ถ้าท่านใดมีปัญหาเดียวกับแอดมิน มาค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแชร์เทคนิคในการดูแลและบำรุงบอนสีให้มีลักษณะใบสวย ใบดก แตกหลอด แตกหน่อเต็มกระถางค่ะ 1. ตัดใบทิ้งสำหรับบอนสีที่มีใบไม่สวย ฉีดแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดอุปกรณ์ที่จะใช้ตัด ตัดใบที่เสียออกไม่ต้องเสียดายค่ะ 2. เติมดินในเคสที่กระถางนั้นมีดินค่อนข้างน้อย หลังจากที่เติมดินเสร็จแล้วควรที่จะพรวนดินให้น้องบอนสีด้วยค่ะ 3. สูตรการบำรุงบอนสี ส่วนผสมที่ 1 น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวอุดมไปด้วยวิตามิน และสารอาหารที่มีประโยชน์หลายชนิดค่ะ อย่าทิ้งนะคะ ท่านใดที่ปลูกบอนสีหรือต้นไม้ทุกชนิด น้ำซาวข้าวนี่แหละค่ะ มีประโยชน์ต่อต้นไม้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำปุ๋ย วันนี้แอดมินใช้ 1 แก้วค่ะ ส่วนผสมที่ 2 ก็คือกาแฟค่ะ กาแฟจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ในกาแฟจะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุที่จำเป็นและเป็นธาตุหลัก จะช่วยให้บอนสีมีการแตกหน่อ แตกกอ ใบมีสีสดใส ทำให้ดินร่วนซุย เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ ปริมาณที่ใช้ใช้เพียง 1 ซองเท่านั้นค่ะ ส่วนผสมที่ 3 นั่นก็คือผงชูรส ผงชูรสเขาจะมีกรดอะมิโนโมโนโซเดียมกลูตาเมตจะช่วยให้บอนสีและต้นไม้มีความแข็งแรง ช่วยให้บอนสีและต้นไม้มีระบบรากที่ดี โตเร็ว ปริมาณที่ใช้ใช้ 2 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมที่ 4 เครื่องดื่มชูกำลังจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ปริมาณที่ใช้สำหรับเครื่องดื่มชูกำลังในวันนี้ แอดมินจะใช้ 1 ฝาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังมี 2 ธาตุหลักๆ ที่พืชสามารถกินได้เลย นั่นก็คือน้ำตาลกลูโคส เมื่อมีการฉีดพ่นไปทางใบจะช่วยกระตุ้นให้พืชกินอาหารทางใบได้ดี ทำให้ใบสวย แล้วก็จะมีวิตามิน B จะช่วยกระตุ้นระบบราก ทำให้บอนสีและพืชผักสวนครัว แตกหน่อแตกรากโตเร็วนั่นเองค่ะ ส่วนผสมที่ 5 น้ำเปล่า เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปที่น้ำเปล่าได้เลยค่ะ ปริมาณที่ใช้วันนี้เราใช้น้ำเปล่า 3 ลิตรเท่านั้นค่ะ แอดมินตั้งใจวันนี้ทำสูตรบำรุงบอนสีแบบเข้มข้นค่ะ วิธีการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้ 2 วิธีค่ะ 1. ราดรดไปที่โคนต้น 2. ฉีดพ่นไปที่ใบได้เลยสำหรับแอดมินวันนี้เราจะใช้วิธีราดรดไปที่โคนต้นค่ะ ราดรดกระถางที่ 1 เสร็จเรียบร้อย อ้าว ต่อไปเลยค่ะ กระถางที่ 2 ค่ะ บอนสีตะละแม่กุสุมาค่ะ บอนสีกระถางนี้ได้รับการบำรุงและดูแลอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เขาแตกหน่อ แตกหลอดเยอะ ใบสวยเป็นพุ่มอย่างที่เห็นค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้กับไม้ดอก รวมถึงไม้ประดับก็ใช้ได้ค่ะ สำหรับปุ๋ยสูตรนี้แอดมินแนะนำให้ใช้ 7 วันต่อ 1 ครั้งค่ะ คลิปนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็นำประสบการณ์ในการดูแลบำรุงบอนสีพร้อมกับทำการเปรียบเทียบระหว่างกระถางที่ไม่มีการบำรุงกับกระถางที่มีการบำรุงสม่ำเสมอ ความแตกต่างก็จะแตกต่างกันอย่างที่เห็นค่ะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ